หนึ่งขอบคุณค่ะ
โอ้จะมาอยู่เนาะอาอีมาเนาะขอบคุณ
อืม
สวัสดีค่ะพี่สโน
ค่ะ
ดาด้าหัวรอดาด้า <laughs> ไอเอียมพรสวัสดีค่ะ
อ่ะ กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกับปู อืมตัวผู้สวยนะเนี่ยเขาขายยังไงดาด้า
3 ถุง 50
3 ถุง 50 3 อย่างนะ
บอสเป็นตาซื้ออยู่นะ
เหรอ
ก็นั่นแหละค่อยถึงบอกว่า
สวยมากคุณผู้ชมถั่วพู
ข้าวขาหมูค่อยจกแล้วจกอีกแล้วค่อยไม่ซื้อแล้วค่อยมาซื้อมาถั่ว
อืม
เออตำเจ้าประเดะนั่นละแซ่บนะ
หาซื้ออันนั้นก็ไม่ได้
ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ยังอยู่นี่
อยากกินโลด
กิน
ไฟแดงกันมาแล้ว
ย่าข้าวเจ้ามีเยอะแยะ
แกงแต่เมื่อวาน
ขอบคุณคุณแม่ซูซาน่านะครับ <laughs> สงสารดาด้า60
มากินข้าวเย็นกันค่ะพี่น้อง
บาท
60 บาทแล้วจกแล้วจกอีกจกแล้วจกอีก
ป้าสมอน สวัสดีค่ะ
เลยตัดสินใจเดินเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ซื้อก็รีบเดินหนีเลยมาขอมายืนทำไม
โอ้ย
ยืนตั้งนานนะไม่ซื้อเขาจะบอกว่าฮิปไป
แสดงว่ามันต้องอร่อยเขาถึงขาย60 บาทเพราะโดยปกติเขาขาย50นะ
เออ น่าแต่ถ้าใส่ข้าวนะมัน40 บาทเองแต่
อืมอ๋อจะเป็นซื้อกับเป็นกับ
เออจะซื้อแบบเป็นถุงห่อใหญ่มากินด้วยกันนะนะ
อ๋อเป็นถุงอ๋อ แล้วก็ไม่บอกแล้วจะโอนตังไปให้20
โทรศัพท์ได้ที่ไหนแล้วโทรศัพท์ก็เฮง
เด็กซื้อมาฝากสายชาติ
ไม่ได้ซื้ออย่างว่า
ไปยืนหน้าร้าน ข้าวขาหมูตั้งนานสุดท้ายได้ถั่วพูเอามันก็อู้เหมือนกันเหรอเว้ยเอา
บอกเปลี่ยนจ้า รู้ไหมค่อยเดินขากลับมาเขาก็ยืนอีกนะ
อยากกิน เฮ้ย
แล้วแม่ดารู้ไหมว่าข้าวขาไอ้พวกขาหมูเนี่ยก็ตุ๋นจนเปื่อยมันละลายในปากเลย
เออก็นั่นแหละก็ค่อยอยากกินให้มันเปื่อยนั่นแหละ
เออ
รู้ไหมค่อยไปยืนแล้วค่อยก็
กลืนน้ำลายเหรอ
กินแกงเห็ดดีกว่า ข้าวร้อน
ของยากเหรอ
ได้แล้วแบบได้
ของย่านนั่นแหละ
คือข้าวขาหมูน่ะมันเปื่อยเขาตุ๋น
เดี๋ยวได้อย่าลืมไปก่อไฟให้บุญรอดเด้อ
เออ
แต่ไฟสีส้มมันติดดีมากเลยวันเนี้ย
มันมีแดดไง
มันแดดเด้มีแสงแดด
อืมใช่
นี่จ้ำแจ่วปลาแดกนี่เสือนี่แซ่บ
ไฟสีส้มสว่างวาบเลยที่คอกวัว
จ้ำแจ่วปลาแดกนั่นแหละแซ่บแล้วมาตัวปูน่ะ
เข้ามาเลย
เออ
หาเรื่อง
แกงเห็ดพี่น้องเช้าเที่ยงเย็นยังไม่หมดเลยมา
อ้วน
แกงเห็ดแกงเห็ด
จับไปแดก
แจวปลาแดกแจวปลาแดกไอ FC เดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลน์ก่อนนะคะ
ตอนเที่ยงก็กินป่นปูก็อร่อยอร่อย
อืม หมดยังป่นปู
พี่สโนป้าที่บ้านขอลงไลน์ก่อนนะคะ
นี่ไง นี่ หมดแล้ว นี่ปลาริวกิว
จ้า
ไลน์ครึ่งชั่วโมงจ้า
นี่ไก่นี่
ขอบคุณนะคะ
ผมมาเลย
เจอกันเช้าเช้าเช้าจ้า
อ๋อจ้า
ถ้าเห็นขิงงามค่อยก็ว่าจะผัดหมู
สวัสดีนะคะ
ผัดขิง
อือ ถั่วพูแซ่บมาก
เมื่อไหร่เราจะปลูกได้นะ
นะ
แต่ก่อนนะ
มันต้องมีเถาให้มันเยอะ
เราปลูกมะละกอไม่ได้เดี๋ยวนี้มะละกอเราเยอะแยะ
ๆ
ต่อไปเราก็มาถั่วพูเราก็จะเยอะแยะ
ถั่วพูต้องมีเถาแบบต้องทำให้เถามันเลื้อยไปเรื่อยๆนะปลูกครั้งหนึ่งกินได้6 เดือนเลยนะ
จ้ากินได้จ้า
ที่บ้านอ่ะ
ให้กินยำนะ
ข้าวขาหมู
ยำถั่วพูกับกุ้ง
<laughs>
ย่าข้าวขาหมูเลยย่า
ได้จ้าได้ได้จ้าได้
คุณใจกลางทะเลชื่อเพราะจัง
อ๋อป้าไทยบ้าน
ใจกลางทะเล
ฮะ
แม่สุชาน่าขอพูดด้วยจ้า
มา
คุณซียูคุณปัทมานะฮะ
ข้าวขาหมูสงสาร
คุณเอเอคุณออปโป
สวัสดีค่ะ
คุณสุทธินีครับผมคุณประมูลคุณนานาคุณไพเราะ คุณพี่อ้อย 8287นะครับ500มันห่อละ50ถ้าเป็นข้าวใช่ไหมข้าวขาหมูอ่ะ
ค่ะ
ก็10ห่อ
ฮะ
ก็ได้10ห่อ
ห่อได้ทั่วทุกคน
ถึงเราก็ได้กินกันทุกคน
10คนได้กินทุกคน
มีจ้าแต่มันนี้มันกินไม่ได้แล้ววันเนี้ย
พรุ่งนี้
จ้า จ้า
พรุ่งนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่จูซาน่า
นะ อ่ะเอาข้าวเพิ่มไหมข้าวกับ
อะไรอ่ะ
ข้าวขนมจีน
จ้า
เขาขายเป็นห่อเป็นขายเป็นแบบไหน
เป็นห่อละ
เอาข้าวเหนียวเมื่อ
จ้า
60 บาทแต่ถ้าเป็นกล่องก็40
ไหร่เนี่ย
บาท
นะ
จ้า จ้า500ได้10ห่อแล้วเสือ
10ห่อ
500ได้10ห่อ
อยู่ร้านนั้นไงร้าน
หยุด
ตรงจุดเดิมได้อยู่
อ๋อนี่ไง
จ้า
YouTube 6ใช่ไหมน้ำมนต์7ป้า9มืด10แล้วก็แอดเปรี้ยว
11
10 10ห่อ <laughs>
กินที่สายที่ไหนก็กินชาบูนู่น
ชาบู <laughs> หมูกระทะชาบูหมูกระทะ
มา
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครบแล้วเสือไล่ครบแล้ว
อืม เออ นับไหม
พี่แอนก็ผัดผักบุ้ง
จ้า
ควรจะทำแบบนี้เนาะ ข้าวขาหมู
ฮะ เสือนะเสือ
YouTube 6
หกกับแอนด้วยอะ
แบบ
7มืด8เปรี้ยว9น้ำมนต์10ป้าแตน
เอาฟังค่ะ
ทั้งหมดมี10 คนแม่
ฟัง
10 คน
รวมแอนแล้วนับแอน
รวมแอนแล้ว10 คน ข้าวขาหมู
เปรี้ยวไหมเปรี้ยว
จ้าข้าวขาหมูห่อเท่าไหร่เพี่ย
นับเปรี้ยวไหม
50
ข้าวห่อละ50 10 คน
10 คน500
ก็500ครบอยู่จ้า จ้านับแอนแล้วด้วย
นับแอนแล้วครับ